สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด อยากร่วมสนุกจัดไป BK8 ผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการของสโมสรฟุตบอลคริสตัลพาเลซของพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้สนใจ add ไลน์ BK8 New เริ่มต้นกันที่ มันอยู่ในสายเลือดครับเฟร็ดหนุนอันโทนี่โชว์ลีลาในสนามต่อไปครับไม่ต้องอายใครครับ เฟร็ดกองกลางของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ได้กล่าวปกป้องอันโทนี่ครับปีกเพื่อนร่วมทีมและก็หนุนหลังให้เขานะครับโชว์ลีลาต่างๆได้อย่างเต็มที่ในระหว่างการแข่งขันต่อไปในศึกยูฟ่ายูโรปาลีกนัดที่แมนยูครับเอาชนะเซอร์ริฟ 3-0 ครับในวันที่ 7 ตุลาคมที่ผ่านมานั้นอันโทนี่เองนะครับถูกพูดถึงอย่างมากมายในการโชว์ช็อตการหมุนตัวพร้อมกับบอลไปด้วยกัน2รอบครับซึ่งทำให้หลายคนตำหนิเขาอย่างเช่นการบอกว่าทำอะไรไร้สาระเป็นต้นครับ เฟร็ดมีการเปิดเผยว่ามันเป็นเรื่องที่น่าหงุดหงิดมากๆนะครับที่พวกเขาเนี่ยอยากพูดอะไรแบบนั้นผมคิดว่าการเล่นแบบนี้นะครับมันติดตัวมาตั้งแต่การที่เราเนี่ยเป็นคนบราซิเลียนแล้วนะครับคนบราซิเลียนครับ มีคุณภาพอยู่ในสายเลือดของพวกเขาครับพวกเรามีคุณภาพที่ดีการเลี้ยงบอลการทำประตูการเต้นและการเล่นแบบยิ้มแย้มติดตัวมาตลอดนับตั้งแต่ยุคของเปเล่ ดังนั้นนะครับผมจึงคิดว่าหลายคนจำเป็นจะต้องเข้าใจในมุมนี้ของเราด้วยสิ่งที่เขาทำมันไม่ได้เป็นสิ่งที่ไม่ดีต่อใครทั้งนั้นนะครับแน่นอนว่าถ้ามันเป็นการกระทำที่ผิดจนจะช่วยในการยั่วยุคนอื่นแล้วก็เราจะเข้าไปหาเขาและพูดคุยกับเขาในห้องแต่งตัวแต่นี่เขาไม่ได้ยั่วยุใครเลยครับมันเป็นสไตล์การเล่นของเขาผมคิดว่าเขาควรต้องทำแบบนี้ต่อไปครับ เอาละครับนี่คืออัปเดตข่าวสารของปีศาจแดงครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ